สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กว่าจะหาโอกาสได้ครับ <laughs> ยากมากเลยครับพอดีว่าสินค้าจาก ลาซาด้า ก็เข้ามาหลายวันแล้วครับ ผมว่าประมาณสัก 2-3 วันได้ครับ ก็ยังไม่ได้แกะเลยครับว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูครับ ผมจะแกะแล้วนะครับว่า ยังไม่บอกเขาว่าเป็นอะไรจะอยู่ข้างในนะครับ ใหญ่ไหมครับโอ้โหใหญ่ครับดูครับ ผมก็ลองทดลองสั่ง ซื้อแล้วมาใช้ดูนะครับโอ้โห อ้าวแกะอย่างนี้เลยเนาะ มันเป็นถุงพลาสติกครับพลาสติกบาง มาแกะกันดูครับว่า ข้างในเขาเป็นอะไรเอ่ยโอ้นี่ครับ แผงโซล่าเซลล์ แผงโซล่าเซลล์สำหรับ ผมซื้อมาสำหรับใช้ เกี่ยวกับ ชาร์จมือถือครับนี่ครับลูกค้ามือถือแล้วก็พัดลม แล้วก็พวกไฟฉายนะครับ พวกไฟฉายได้นะครับ ใช้แสงอาทิตย์นะครับ ผมเคยใช้มาหนึ่งตัวนะครับสำหรับ คล้ายๆเหมือน power bank นะครับ ใช้ไม่นานครับที่เป็นที่ ข้างหลังกล่องเขาเป็น โซลาร์เซลล์นะครับใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า ใช้สัก 2-3 วันเขาชาร์จไม่ค่อยเข้าครับก็เลยทดลองนี้มาเอาตัวนี้มาใช้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับที่เราออกไปนอนแคมป์ไปนอนป่านะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ โอ้ถือว่าใหญ่นะครับท่านผู้ชมดูครับใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากครับ แล้วข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ <coughs> โอ้สายถ้าจะยาวครับ ตามสเปคมีอะไร สายยาวกี่เมตร สายยาวกี่เมตรเขาบอกไหมครับ โอ้3 เมตรครับ3 เมตร 3 เมตรใช้ได้ครับ <coughs> ประทานโทษครับ นี่เขาล็อกสเปคแบบนี้เลยไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นหัวเขาเรียกหัวอะไรนะครับนี่ หัวชาร์จนี่ครับ นี่ใส่สำหรับคอมพิวเตอร์ได้นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Type C ครับ ตัวนี้เป็น Type C Type C เราจะ ทดลองดูครับตอนนี้แสงแดดเข้ามาแล้วครับหน้าบ้านผมครับ เราจะมาทดลองชาร์จดูนะครับเราขอแกะก่อนครับขอแกะตรงนี้ก่อน ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่เขาไม่มีนี่นะครับเขาไม่มี แบตเตอรี่นะครับ เขาไม่มีแบตเตอรี่นอกจากว่า ชาร์จตรงๆแล้วครับผมว่าแผ่นใหญ่นี่เขาอาจจะ ชาร์จดีนะครับดูๆแล้วครับแผ่นใหญ่แต่ถ้าเราเอาไปตัวนี้ผึ่งแดดเสร็จแล้วเราชาร์จเข้าไปใน power bank นี่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับแต่ตัวนี้ ชาร์จเข้าใน power bank เลยตัวนี้ผึ่งแดดแล้วเอาตัวนี้ไว้ในร่มครับไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้ครับต้นไม้ในป่านะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ไป ลองผึ่งแดดดูนะครับเดี๋ยวผมไปเอานั่นนะครับ เอา power bank แล้วก็เอา โทรศัพท์ มือถือมาอีกเครื่องมาทดลองดูครับว่า เขาจะ ชาร์จผ่านไหมนะครับ เรามาต่อคลิปเริ่มต้นกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันนะครับ นี่ผมก็จะลองชาร์จนี่ครับมือถือนี่นะครับลองชาร์จมือถือก่อนเนาะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ เอาไปผึ่งแดดเลยนะครับ ตอนนี้แสงแดดเริ่มเข้ามาหน้าร้านหน้าบ้านแล้วครับ เอาแบบนี้ครับท่านผู้ชม ลองดูครับ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เอามาดูครับตอนนี้ เราก็จะเอาไทซีนะครับ เสียอย่างเดียวครับเขาได้ ไทซี เป็นของพวก iPhone ไม่น่าจะได้ครับไอ้ไทซีครับ ไทซีนี่คือ เสียบก้นแล้วครับ ไทซีใช้ได้ครับนี่ Oppo ครับ ไฟเข้าครับในตอนนี้ไฟเข้าครับ เห็นไหมท่านผู้ชมที่เขียวๆเนี่ยไฟชาร์จเข้านะครับ ก็ถ้าแบบนี้แล้วก็เอาไปผึ่งแดดเลยครับถ้าแดดจัดๆนะครับ แต่ถ้าแดดไม่จัดนี่ก็ ต้อง ชาร์จเข้าใส่ในไฟ power bank ไว้ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะ จอเขาใหญ่นะครับจอเขาใหญ่เขาสามารถที่จะเนี่ยครับจอเขาใหญ่ครับ สั่งซื้อราคาเหรอครับราคาผมซื้อมา มันหลายวันแล้วครับ ไม่ถึง200ครับท่านผู้ชมผมไม่ถึง200ผมดูก่อนนะครับว่ากี่ร้อย ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่า ไม่ถึง200ครับผมดูนะ แค่ตัวนี้ไม่น่าถึง200 บาท ก็ถือว่า ชาร์จเข้าครับเดี๋ยวผมชาร์จลองชาร์จเข้า power bank นะครับpower bank ดูนะครับ power bank นี่ก็เป็น Type C เหมือนกัน Type C ก็สะดวกสบาย นี่ครับ ไฟกระพริบครับ ข้างนี่ครับด้านซ้ายมือผมนี่นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนี่ครับกระพริบครับนี่ครับ ไฟเข้าก็ถือว่า เราไปป่าไปบนภูเขาหรือไปที่สุรกันดารเราก็เอา power bank ไปด้วยนะครับ ชาร์จเข้า power bank โอเคแล้วผมว่าผ่านนะครับงานนี้นะครับ เพราะว่า แผงเขาใหญ่มากครับก็ถือว่าน่าจะ work อยู่นะครับ การใช้การทำงานนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ สมัยก่อนเราเคยซื้อ power bank มาครับ ด้านนี้เป็น รุ่นก่อนเป็นด้านนี้เป็นรับแสงอาทิตย์นะครับ จอรับแสงอาทิตย์เขาน้อยครับ เวลาเขาชาร์จเข้าไป แสงอาทิตย์ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเจ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะแผงแบบนี้นะครับ ผมว่า น่าจะผ่านนะครับ จอเขาใหญ่น่าจะผ่านนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ทดลองมาใช้กันดูครับ ถ้าอยู่ในบ้านก็ไม่ต้อง แบบนี้ก็ไม่ต้อง อะไรเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ไฟบ้านแล้วครับ <laughs> ชาร์จแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะลองนี่แหละครับไว้หน้าบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชมตัวนี้นะเจ้าตัวนี้นะ ลองชาร์จเล่นๆดูครับ power bank เนี่ยครับ เนี่ยโอ้โหเสียท่าเสียอย่างเดียวนะ <laughs> iPhone ไม่ได้ <laughs> ได้แต่เสียบ Type C นะครับ ที่เป็นปลั๊ก Type C และโน้ตบุ๊กได้ครับ ไอ้เจ้าพวกนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้เป็นพวกไฟฉายครับ เจ้านี้ก็น่าจะเป็นไฟฉายอะไรเล็กขนาดเล็กนะครับ มีอยู่4ตัวแหม น่าจะผลิตมาให้ ใส่ iPhone ได้เนาะ <laughs> บอกทางบริษัทเอาผลิตมาขายมาจำหน่าย แถมมาตัวเดียวแค่นั้นเองขอ iPhone ได้นะผมว่าน่าจะ จำหน่ายและขายดีนะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับท่านผู้ชมที่ ขายสินค้าประเภทตรงนี้ครับแถม iPhone ให้เขาหน่อยครับ <laughs> เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชม กดไลค์ครับกดแชร์และก็กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อจะได้ไปทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ดูรายการสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับพวกเรากันเป็นนานๆนะครับบ๊ายบายครับ <laughs> test เสียงครับ test เสียงสวัสดีครับท่านผู้ชม test เสียงครับ test เสียงพอเสียงเข้าหรือเปล่าครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชม test test